ครับวันนี้อยู่กับ All New SCOOPY สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพูดถึง เรื่อง ฮอนด้า Smart Key นะครับ หรือกุญแจรีโมทนั่นเองนะครับ กุญแจรีโมทตัวนี้นะครับ มันจะมีเข้ามาในรถจักรยานยนต์หลายรุ่นแล้วนะครับ เช่น พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ All New SCOOPY สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เพิ่มรีโมทเข้ามานะครับ แต่จะมีเฉพาะรุ่นนะครับ จะมีในรุ่นของ คลับสิบสอง นะครับ หรือว่ารุ่นล้อแม็กนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว คลับสิบสอง นะครับ ถ้าเป็นล้อซี่ลวดจะยังไม่เพิ่มเข้ามา จะเป็นกุญแจไขเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ฮอนด้า Smart Key นะครับ เผื่อคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะได้ใช้เป็นการประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อคันนี้นะครับ เราต้องรู้จักก่อนว่า ฮอนด้า Smart Key มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลย ตัวนี้ก็คือรีโมทตัวหลักเลยนะครับ ตัว ฮอนด้า Smart Key ที่คุณลูกค้าต้องพกติดตัวไว้นะครับ เวลาใช้งานรถจักรยานยนต์ ตัวต่อไปก็จะเป็นบาร์โค้ดนะครับ ก็จะมีรหัสนะครับ ผมขออนุญาตปิดไว้ ตัวนี้จะเป็นกุญแจสำรองนะครับ ไว้ในกรณีฉุกเฉินนะครับ เวลาเปิดเบาะ จะต้องใช้กับตรงนี้นะครับ ข้างสวิตช์จุดระเบิดนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องพกติดตัวไว้เวลาใช้งานนะครับ ก็จะมี กุญแจ ฮอนด้า Smart Key ตัวนี้ แล้วก็กุญแจสำรอง นะครับ หรือไม้ติมนั่นเองนะครับ ชุดบนคุณลูกค้าเอาไปใช้ ชุดล่างจะมีบาร์โค้ดกับไม้ติมคุณลูกค้าเก็บไว้นะครับ ตัวกุญแจสำรองตัวนี้กับบาร์โค้ด บาร์โค้ดตัวนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่สั่งรีโมทใหม่นะครับ ในกรณีที่รีโมทหายนะครับ เอาบาร์โค้ดมาสั่งใหม่ได้นะครับ อ่า มาเรื่องการใช้งานบ้างนะครับ เรื่องการใช้งานนะครับ อันดับแรกเลย วันนี้อยู่กับรถจริงเลยนะครับ รถผมล็อกคอไว้นะครับ สัญญาณขโมยก็เปิดไว้นะครับ อันดับแรกลูกค้าจะต้องกดรีโมทดูก่อนนะครับ รีโมทตัวนี้จะมีอยู่สองปุ่มนะครับ ปุ่มล่างสุดลูกกุญแจจะเป็นตัวเปิดปิดสัญญาณรีโมทนะครับ ปุ่มบนจะเป็น รูปมอไซค์กับรูปลำโพงนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีหน้าที่ เปิดปิดสัญญาณการขโมยนะครับ แล้วก็ระบุตำแหน่งรถนะครับ แบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยรถคันนี้เราต้องเช็คสถานะก่อนนะครับ ว่ารีโมทใช้งานได้ไหมนะครับ ปุ่มล่างกดหนึ่งครั้ง นะครับ ขึ้นสีแดงใช้งานไม่ได้นะครับ กดค้างไว้ให้เป็นเขียว นะครับ ขึ้นสีเขียวเรียบร้อยนะครับ ต่อไป เราจะใช้งานรถคันนี้ เราต้องทำการปลดล็อกสัญญาณขโมยนะครับ กดปุ่มบนหนึ่งครั้ง จะดังปิ๊บปิ๊บนะครับ รถคันนี้ตอบสนองคุณแล้วนะครับ ต่อไปกดที่สวิตช์สตาร์ทหนึ่งครั้ง แล้วเรือนไมล์จะขึ้นสัญลักษณ์รูปกุญแจแบบนี้ นะครับ ต่อมา มาที่สวิตช์จุดระเบิดนะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งล็อกคอหรือตำแหน่งล็อกนะครับ กดค้างแล้วหมุนลงมาแบบนี้นะครับ แล้วคุณลูกค้าก็จะปลดล็อกคอเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ คุณลูกค้าต้องการจะเปิดเบาะก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาหมวกกันน็อกนะครับ หรือสิ่งของใต้เบาะคุณลูกค้าก็ บิดจาก off ไปหาปุ่ม seat ตรงนี้นะครับ ตอนนี้รถมันเงียบไปแล้วนะครับ คุณลูกค้ากดสวิตช์สตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ นะครับรถตอบสนองคุณลูกค้าบิดจาก off ไป seat หนึ่งล็อกนะครับ แล้วกดปุ่มตรงนี้ เปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะหยิบสัมภาระเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราติดเครื่องแล้ว บิดจาก seat นะครับ ปุ่มกลางไปหาตัว I นะครับ บิดไม่ขึ้นกด สวิตช์สตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ ขั้นตอนพวกนี้จะต้องทำการต่อทำทำต่อเนื่องนะครับ บิดขึ้นไปหาตัว I นะครับ ไฟเรือนไมล์ติดนะครับ คุณลูกค้าสามารถติดเครื่องยนต์ได้แล้วนะครับกำเบรกหน้ากดสตาร์ท นะครับ ตอนนี้ รถคุณลูกค้าติดเรียบร้อยนะครับ อ่าขับขี่ใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่าในกรณีคุณลูกค้าจะไปเติมน้ำมันนะครับไฟน้ำมันเตือน เราก็ต้องขับเข้าในปั๊มนะครับ ไปถึง หน้าหัวจ่ายนะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง I ติดเครื่องนะครับ เราบิดลงมาหนึ่งล็อก มาที่ตำแหน่ง seat นะครับ แล้วก็เปิดเบาะเหมือนเดิมนะครับ เติมน้ำมันนะครับ หรือคุณลูกค้าถึงบ้านแล้วนะครับ จะล็อกรถหมุนคอรถนะครับ ไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ เราจะทำการล็อกคอกันนะครับ ผมหมุนไปทางซ้าย นะครับ เพื่อทำการล็อกคอได้ง่ายขึ้น ถ้าเราหมุนไปทางขวา นะครับ แผ่นบังคับเลี้ยวก็จะบังนะครับ สวิตช์จุดระเบิด ทำให้ลำบากในการล็อกคอนะครับ หมุนไปทางซ้าย จากนั้นนะครับ ตอนนี้รถมันเงียบไป กดสวิตช์สตาร์ท นะครับ จาก seat เมื่อกี้เราบิด ผ่านตัว off ไปเลยไปหาลูกกุญแจเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งล็อกคอเรียบร้อย รถล็อกคอ นะครับ ต่อไปเราทำการล็อกรถนะครับ กดสวิตช์สตาร์ทหนึ่งครั้ง ไฟลูกกุญแจจะเปลี่ยนเป็นไฟสัญญาณเตือนไฟเลี้ยวนะครับ ก็คือตอนนี้รถล็อกเรียบร้อย ตอนนี้ปลดล็อก นี้ล็อกรถนะครับ เข้าใจนะครับ ต่อไปล็อกรถเรียบร้อยนะครับ เราจะมาล็อกรีโมทกัน หยิบ ฮอนด้า Smart Key ขึ้นมานะครับ กดล็อกรถปุ่มบนหนึ่งครั้ง อ่าหนึ่งปิ๊บนะครับ ล็อกเรียบร้อยหนึ่งปิ๊บคือล็อก สองปิ๊บก็คือปลดล็อกนะครับ สัญญาณการขโมยจะติดขึ้นมานะครับ แบบขึ้นมาสีแดงแบบนี้ นะครับ ต่อไปล็อกรีโมทนะครับ ฮอนด้า Smart Key ตัวนี้ ปุ่มล่างกดค้างไว้ให้เป็นแดงนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ กดค้างไว้ให้เป็นแดง นะครับ สีแดง ทีนี้รถลูกค้าก็ ล็อกเรียบร้อยแล้ว เปิดสัญญาณขโมยเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมีเหตุฉุกเฉินแบบนี้ นะครับ รถก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมานะครับ กดปิดเสียงนะครับ แล้วเช็คดูเรือนไมล์ นะครับ ไฟสีแดงยังขึ้นอยู่ อ่า ระบบการขโมยยังทำงานอยู่นะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฮอนด้า Smart Key เวลาใช้งานรถจักรยานยนต์พกติดตัวไว้เสมอนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน